โอ้ยดูท้องฟ้าดิ มันฟ้าฟ้าฟ้าอะไรขนาดนั้น
สีม่วงไม่ใช่เหรออันนั้นนะ
รังสิตสีแดง ตรงนี้สีอะไร รถคันนี้มันทำไมเจ๋งจังวะ มันยืนขับจากข้างบนเป็นปูเลยอะ มีกระดกกระดก และเราก็ตามรถพี่ปาล์ม อรุณสวัสดิ์วันนี้วันที่ 5 กรกฎาคม 2568 กำลังจะไป นครนายกกันไป outing กับแก๊งโอเชียน แล้วก็มีพี่โอ๊ตมาร่วมเล่นน้ำด้วยนะคะ วันนี้เป็นแขกผู้มีเกียรติ
เขียดผู้มีแก
เขียดผู้มีเกียรติถูกแล้วน้องพูดถูกแล้ว แล้วก็กำลังจะไปนครนายกกันเมื่อกี้ไปแวะ ผ่านอยุธยาไปแวะปั๊มที่อยุธยามาแล้ว แล้วก็ตอนนี้กลับเข้าสู่เส้นทางแล้ว นครนายกจ้า อยู่ๆเราก็เจอเพื่อนร่วมทางอยู่ๆเขาก็ autopilot มาตามหลังเราแล้วเขาก็แซงเราไป เปลี่ยนร้านเพราะว่าร้านที่จะไปตอนแรกปิด
ฉันยอม ฉันยอมให้หรอก
<laughs> พี่โอ๊ตบอกยอมให้แซงหรอกปะโถ
ต้องระวังตก
เหนื่อยไปหมด <laughs> แค่นั่งรถก็เหนื่อย
รถติดเหรอ
เอาเข้าฝั่งก่อนนะ วิดีโอ Happy happy You happy เขาแล้ว ไหนขนตาร่วง You happy?
ไก่ทอด
นี่วัยรุ่น Gen Y นี่วัยรุ่น Gen Y
มาตอนที่กิน